โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มีงบอยู่ 2,000 นะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า คำเตือนนะ ใครที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีขึ้นไป หรือมีปัญหาทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะฮะ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็ไปลุยด้วยค้อน 2.5 ก่อนแล้วกันนะ เปิดประเดิมไป ก็เดี๋ยวผมจะปรับเบ็ดขึ้นให้แล้วกันนะ ขอท้ายๆก่อนแล้วกันนะ
Don't covet my wealth, the king of the
อัศวินดิ เอ้ยเอาดิ สวยงาม สวยงามฮะ สวยงามฮะ พระราชินีต่อเลยไหมก็ไม่ได้อยู่ดี น้องนิ่มว่าไง น้องนิ่ม น้องนิ่มนิ่งไปแล้วอะ เอาพ่อครัวมา สวยๆป่ะ ขอสวยๆเน้นๆหน่อย
I will defend my king to the death. How did you find me? No, it won't be like this. How did you
ไม่แตก
I is the king of the sea. No, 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 it won't be like this. I is the king
โอ้โห ได้แต่ตัวเล็กๆเว้ย ตัวใหญ่ไม่เข้าเลยเว้ย ไม่ได้ เฮ้ยระเบิดมา สวย ราชินีสักตัว ไม่ได้สักตัว พ่อครัวกับกบ มาแทน
Did I do anything wrong?
น้องนิ่มมา น้องนิ่มมา พี่หมีว่าไงอ่ะ พี่หมีจะบึ้มไหม
How did you find me?
ไปแล้วพี่หมีสุดแท็ก
Will defend my king to the
เอ้าโห อะไรเนี่ย แบบเตือนเฉย กำลังตึงนะ กำลังตึงเลยแบบเตือนเฉย มาต่อ เอ้ยน้องต่ายมา สวยๆ สวยๆป่ะ ระเบิด ต้องงั้น เอาละ ได้ตัวอะไรมาวะน่ะ125จิ้มมั่วๆไม่ได้ดูด้วยนะเมื่อกี้ เอาละพระราชินี พระราชินีมา พระราชินีมา เอาละเอาละ เอาละ เอาละมันเริ่มแข็ง มันเริ่มแข็งละ เอ้ยแต่ยังได้อยู่ พระราชามาหน่อย ได้ไหมได้ไหมเอ้ย เอ้ยตีก่อนทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้น่าเกลียด เอออัศวินก็ได้ อัศวินก็ได้ถอยตัวปรับเบ็ดไม่ได้เลยโอ้โหเมื่อกี้กดปรับเบ็ดขึ้นไป เท่านั้นรู้เรื่อง โอเคพอแค่นี้เลยดีกว่านะ พอแค่นี้เลยดีกว่าก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครชอบขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ